สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปห้าลาวกันของวันที่สามสิบก็ไปสรุปก็มาฟังคำเตือนเหมือนเดิมเพื่อนๆจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคเราก็มาต่อกันเลยเนาะสำหรับวันที่สามสิบห้าลาวนะคะเราก็จะมา ลาวสตาร์ผลสรุปก็คือสามสี่ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะเพื่อนจ๋า สี่ศูนย์ก็มาอยู่ในชุดรวมแล้วก็ ห้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋าห้าเจ็ดพี่ใจไม่มีเนาะในนี้นะคะแต่ว่า เข้าเจ็ดวิ่งรูดค่ะเพื่อนจ๋า สำหรับสี่ศูนย์เราก็เข้าในชุดรวมแล้วก็สามมาหลักร้อยนะสายวิ่งนะคะเพื่อนจ๋า เนาะแล้วก็ เลขวิ่งประจำวันนะคะเลขวิ่งเด่นประจำวันเนาะวิ่งรูดประจำวันก็เข้าที่สามนะคะเพื่อนจ๋าสามัคคีค่ะรอบสามัคคีนะคะ ผลที่ออกสี่ห้าหนึ่งศูนย์สี่นะคะเพื่อนจ๋า ห้าหนึ่งมาในตัวกลับหนึ่งห้าของเด่นหนึ่งนะคะเพื่อนจ๋า ของเด่นหนึ่งเนาะ แล้วก็ เข้าในตัวกลับแล้วก็เข้าเออ อันนี้มีเข้าไหมตัวเด่นไม่เข้านะคะตัวนี้นะคะเพื่อนจ๋าแต่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็เข้าตัวกลับมาสองเด้ง อันนี้มา รอบอ่าลาวสตาร์สี่ศูนย์มารอบสามัคคีศูนย์สี่นะคะเพื่อนจ๋า ต่อไปรอบลาว วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจ๋ารอบลาว วี ไอ พี ผลที่ออกหกหนึ่งห้าห้าหกนะคะ หนึ่งห้ามาตรง เอ๊ะทำไมมันกลับไปกลับมาถูกไหมเนี่ยพี่น้อง ถูกเนาะ หกหนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะเพื่อนแล้วก็ห้าหกนะคะเพื่อนจ๋า ห้าหกพี่ใจไม่มีเนาะ วันนี้ไม่มีห้าหกนะคะเพื่อนเพราะว่า พี่ใจไม่มีเด่นห้าเลยเนาะอันนี้ก็หลุดไปนะคะฝั่งห้าหกนะคะ เอ่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี เลยนะคะเพื่อนจ๋า ผลที่ออกเจ็ดเก้าห้าสี่เจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า เรามาดูเลขเด่น ชุดรวมนะคะเข้าในเก้าค่ะรูดเก้าค่ะเพื่อนจ๋า อ่านะคะเพื่อนๆรูดเก้านะคะแล้วแล้วก็สี่เจ็ดนะคะเพื่อนจ๋าสี่เจ็ดเข้าในชุดรวม นะคะ คือใครจะเอาอ่า ตัวเด่นรวมนี่ก็ เลือกที่จะเอาไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะเพื่อนๆอ่าถ้าใครชอบแล้วแต่ละรอบนะบางทีเราก็ไม่ได้เอาทั้งหมดเนาะแล้ว บางทีใครมาเอาแบบเป็นรอบๆก็มาดูกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดู ที่จับชุดไว้ให้ด้วยเปรียบเทียบกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ไปรอบลาสตาร์เลยสตาร์ วี ไอ พี นะคะเพื่อน มีเพื่อนๆถามว่ามันคืออะไรทำไมมันเยอะจัง อ๋อมันเป็นเที่ยวเที่ยวรอบๆนะคะเพื่อนรอบๆแต่ละ แต่ละรอบอ่ะเป็นหวยลาวนะคะเป็นน่าจะเป็นหุ้นเนาะ ส่วนลาวพัฒนาจะมีแค่ สามวันนะคะลาวพัฒนาคือมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เพราะมีบางคนก็บอกยังไม่เข้าใจว่า ทำไมเยอะจังแล้วก็มีลาวอะไรคือลาวพัฒนาจะลงเป็นคลิปของเขาโดดๆเลยนะคะเพื่อนจะไม่ได้หลายอันเนาะ ส่วนลาวสตาร์ วี พี วันนี้ผลสรุปก็คือแปดเจ็ดสองสี่ศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋า สี่ศูนย์ก็มาอีกแล้วนะคะ สี่ศูนย์มาสามรอบสี่ศูนย์ศูนย์สี่อยู่นั่นนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็เจ็ดสองนะคะเพื่อนมาอยู่ในสองเจ็ดมีไหม เข้าที่สองเจ็ดตัวกลับนะคะแล้วก็เข้าตัวเด่น แยกวิ่งรูดให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เข้า เด่นวิ่งรูดเข้าสามลาวนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ในเด่นรวมนะคะเพื่อนในเด่นรวมเข้าโอ้โหทำไมเข้าเยอะ เนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัว อันนี้ในวิ่งรูดอ่าเห็นไหมพี่ใจก็บอกว่า มันดูเยอะเนาะวิ่งรูดส่วนอันนี้ก็คือในชุดรวมตัวกลับนะคะศูนย์สี่ หนึ่งห้า ห้าหกนี่นะคะเพื่อนๆห้าหกไม่มีนะคะ เก้าห้านี่ก็จะเป็น ในรูดนะคะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ นะคะเพื่อนจ๋าและสำหรับสี่เจ็ดก็ในเด่นรวมในชุดนะคะ ในชุดรวมเนาะที่เด่นอันนี้ก็คือสามารถจะวิ่งรูดได้ทุกรอบเหมือนกันนะคะเพื่อนจ๋า เนาะนะคะเพื่อนจ๋าอันนี้ก็ อยู่ในชุดเอ่อ อยู่ในชุดรวมนะคะเพื่อนสำหรับเจ็ดสองก็อยู่ในชุดรวมตัวกลับแล้วก็เข้า ตัวเด่นด้วยนะคะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็ไปต่อของวันที่สามสิบเอ็ดกันเลยนะคะเพื่อนสามสิบเอ็ดนะพี่ใจก็ให้เด่นที่สอง สาม สี่นะคะสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ ก็ตัวเจาะตัวเด่นนะคะตัวเจาะตัวเด่นก็ วางไว้ให้นะคะแล้วก็ตัวเด่น ตัว วิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ้ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับ ทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆจ้ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจอีกหนึ่งคลิปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีช่วงเวลากับพี่ใจตลอดไป ทุกวันทุกวันและตลอดไปซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะสวัสดีค่ะ